มันสิมาล่ำเรียงเส้นโดนีลา
ว้าว วันนี้พี่บอยมาในชุด
ส่วนมาล่ำเรียงล่ำเส้นโดนีลามาล่ำสิ่งสิมาล่ำโดเรมอนบุตร
ผู้บ่าวลำเพลิน
ปฏิบัติไม่ได้พลัง
อ่า
บ้านเรา
วันนี้เปลี่ยนลุคนะคะ เปลี่ยนลุคเป็นนั่งค่ะ <laughs>
เว้ยโอ้โหสวย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้ช่วงโชว์ หัวหน้าใส่ชุดลำเพลิน
เขาเบิ้งไปยุติเบิ้ง
อ่า
แม่เป็นหงยุติ
ใส่แบบนี้เราคือเด็กน้อย
สวัสดีครับไอ้ทิพย์
ใส่แบบนี้แล้วเหมือนเด็กมากเลย
เห็นว่าจะเกิดวันอาทิตย์แต่หรอ
<laughs>
เออว่า
โอ้
เมาที่เป็นตีลูกตุ้มแต่จะว่านะ
เสร็จแล้ว อ่า
ไม่เอว
เสร็จแล้วครับ พร้อมแล้ว
โอ้ยเมียไหนเมียไหน
<laughs> นี่
เนี่ย
รอไหมคะ
เนี่ยมึงอย่ามาเดี๋ยวมาคืองูสิง
ละนั่งอยู่เถียงนาหน่อยยามตะเวนคอยลอยหัวใจคอย เป็นเวอร์
วันนี้สคริปต์ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ มีเพลงใหม่ด้วย
โอ้ยเราเป็นแม่ผม
พี่น้อง
เราฝากไว้มา มึงเอาอีเรื่องกันว่า เรารวยมีมีนะย่ามเราตายไปเป็นของมึงเบิดกันว่า
โอ้
เนี่ยคบกันมาสิบปีแล้วอีนี่บ่ไอ้แก๊กเม็ดเลย
ผู้บ่าวลำเพลินค่ะ
เรื่องความด้วยนะคะ
สบายผู้หญิงใส่ยังไง
ทางถนนดำ
ใส่ผ้าเฉย
จากที่ดินสองข้าง
พร้อมแล้ว
ของไผของไผของไผ
กำลังใจหนาเวทีมื้อนี้อยู่บ้านหนองซ่อนตำบลเชียงยืนอำเภอ เอ้ยบ้านหนองซ่อนตำบลหนองซ่อนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ไปหลายบ้านหลายบอนก็เป็นเป็นงงๆเป็นหลงๆซั่นเด้ เอ้
หัวฉันไม่ดีแต่เด้ ดีดี
อย่า
แล้วใหญ่ ยาวเลี้ยวซ้าย
<laughs> พร้อมแล้ว
ไม่ได้หรอ
ว้าว ฮึบฮึบ พร้อมแล้วเด้อบัดนี้ ม่วนกันอย่างแน่นอนค่ะมื้อนี้ อืม แต่งแบบนี้แล้วดูเด็กลงเยอะมากๆ
โอ้ยไม่มีความมีความ
ตั้งกี่ละกันดีมีบาทโดยคนฟัง
จังสี่จังสี่จ้ะ
น่ารักจัง
นะครับคุยกับคุยกับดาลี่เลย
มึงอย่ามาใกล้ผัวกู
โอ้ยเหืองเหือง
ไอ้จืดหึงหัวนี่ น่าคือบอกนี่เน่า
มึงกับพ่อมึงกูได้ มึงเปียเลย
<laughs>
เอาอย่างที่อันยังไม่ได้ทักนะพี่ว่าเนี่ยไฟนี่เป็นตัวแทนจากไม่ขาด
ฮะ
เขียนมาซีมือหนามือซื้อได้ปะ
แล้ว
จอดติดห่างเลยเดี๋ยวเอาไม่เบิ่งเดี๋ยวจะลงว่า
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอ้ยตัวใหญ่สามีนะสามีเลย
ได้แล้ว
พ่อพ่อหัวหัวเท้า
แล้วไอ้ แอนใส่ชุดอยู่
เอาแล้ว เอ
ผู้ใดหัวเจ้า
เสร็จก่อนก็มาถ่ายรูปนะคะ
ไหน นี่เด้หัวข่อยตัดเป็นเมียบักนั่น
ไม่หยังอีก
ตกใจ
บักปอบนี่ก็เห็นผู้ชายบ่ได้เด้อมึง
อ่ะ มา ให้ถืออะไรให้ เอามา
มึงไปกี่ภาคมึงเลยเหรอ มึงไปยืนไหนครับ
จัดระเบียบ <laughs> ทำงานกันเป็นทีมมาก <laughs> ดีถ่ายรูปก่อนนะคะหนึ่งแมทหนึ่ง
เจ้า เอาไว้อย่างนี้นะตะลุกไง
โอ้ยไอ้แม่มึงถึงว่า
กลุ่ม เบาๆ โอ
มันบ่เป็นหนังตะลุง
้
มันเป็นยังไง
มันมีประโยชน์มากเลยนะ
ทีวี
โอ
ไอ้ถาดก้ลมๆนี่
ว่าอ่านถึงปาก
มันทำให้เราขาวขึ้น
ต้องว่าวีทีอ่านคำด่ากันหน่อยเนาะ
ผ้าเขา ผ้าเข่า
ดังนะวีที
เออเป็น เป็นที่กันฝนก็ได้
คือการจากทั้งคุณมาทางพี่
เป็นผ้าเข่าก็ได้เป็นแนวพัดวี
ทีวีนะจ๊ะ
โอ้พี่อยากชอบไหม
ก็ได้
มีสามร้อยช่อง
อเนกประสงค์
อ่าพี่ชอบไหนเนี่ย
นี่
มีช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องข่าวรายการบันเทิงช่องมาช่องโม่
โว้โว้
เออ
หมอลองหมอลำมีเบิดมีหอช่องหมอป่า
แม่เจ้ามาก็ส่องหมอปาก
ไอ้แบบ
บ่มักซ่อมหมอปาก
หมอลำสมัยเก่า
เป็นหยังคือบ่มัก
<laughs>
ทำไม
มันต้องใส่ขนก้านหนึ่งไหมพี่บอย <laughs> เสียบขนก้านหนึ่งเด้หมอลำสมัยเก่า
แม่งหยังอีก มีอยู่ช่องคลอดแปลวอยู่เมมผลไป สารแท้ไปนั่งตายอยู่ซื่อเงี้ยว
เนี่ย
นี่บทได้เลยครับนี่
รีบหมด
เปิดได้เลยครับ
เอา
โอ้ย
วันนี้บอสไปเซ็นสัญญาด้วยหรือ
เอาไม่อยากออกเกือบเลย
มันว่าเป็นเกลือรีโมท
เปล่า น่าจะเหนื่อยด้วยนะคะ
ผมมาเสียไปเลยเนาะ
พรุ่งนี้ไปกันต่อที่โคราชนะคะ
เย้ย
ที่ตรงไหน
วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
หลังเวทีของเราก็
เอาจังสิ
เปิดปุ๊บติดปั๊บภาพคมใสแฉว
มือนี่
ระบบเอสดี
มือนี่เป็นงานบุญงานกุศล
มือนี้เป็นงานบวช
แม่นครับ
เปิดสองธรรมะ
เอาเปิดช่องธรรมะเปิดปุ๊บติดปั๊บ
อ่าถ่ายรูปค่ะ
เจริญพรญาติโยม วันนี้ท่านทำบุญกันหรือยัง ถ้ายังไม่ทำก็ไปทำซะจะได้บุญได้กุศลกันนะ
ไม่ได้ถ่ายกล้องใหญ่เหรอ
โอ้ยเปลี่ยนสอบเปลี่ยนสอบเปลี่ยนสอบ โอ้ยสับสับพี่
แล้วไปที่ไหนนะ
ถ่ายกล้องใหญ่เหรอ
บวชนักหลังไป
เดี๋ยวพามาดูซ้อค่ะ
มือนี่เป็นงานหมอลำสิมาเปิดรางวัล
ดูบอยแล้วก็มาดูซ้อหน่อย ใส่ชุดเสร็จแล้วใช่ไหม
โอ้เก็บเอาละเปิดปุ๊บติดปั๊บ
โอเค อยู่ใน อยู่ในสภ พร้อมถ่ายแล้ว ป๊าดบ่าวลำเพลินกับสาวลำเพลินเด้อมื้อนี้ สวยจัง เอาสุดนี้มาตาหักแท้ สุดตาหักแห้งค่ะ <laughs> ชุดตาหักแท้
มันเป็นเพลงซาเอาเพลงนี้เอาเพลงหมอลำมาฟังเดี๋ยว
มีเพลงใหม่พร้อมบ่มื้อนี้
เรื่องเป็นเปิดวันเปิดปุ๊บติดปั๊บ
ไปถ่ายคู่พี่บอล อ่าเดี๋ยวคุณแม่ ระวัง ชุดซ้อน่ารักมากเลยวันนี้
เดือนเพชรด้วยบอล
อันนี้ชุดจากพี่อาร์ตบอก อาร์ต มาเขาคิงดีแท้
สาธิตโครงการเปิดปุ๊บติดปั๊บ
เออ เออ <laughs> เก่งเธอเก่งมาก แป๊บนึงนะคะ ว้าว
เปิดสาธิต
อุ้ย
พวกงานดอกเอาแป้งไล่ทั้งลูกไม่แหลกตัวนี้
น่ารัก น่ารักทั้งคู่เลย
อันอะไรครับ
บอยซีรีส์ใช่นี่หรอ
โอ้บอยสีใช่เอาเสียงคนดังมากบอยสีใช่ได้แล้ว
วันนี้มาในลุค ผู้บ่าวผู้สาวลำเพลินค่ะ
เอาบอยสีใจเปิดปุ๊บติดปั๊บ มาแล้วมาแล้ว
จับมือกันท่าลูกพรีเวดดิ้งต้องเข้าแล้วหนึ่งพรีเวดดิ้งต้องมาแล้วหนึ่ง
ปล่อยชีวิตได้
เขินหนักมาก
ใส่สายเดียวหรอก
เขินหนักมากเขินหนักมาก
สาวอยู่มาก
แป๊บหนึ่งนะคะ
คอยอยากเบอร์นะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
บอยซีรีส์ใช่ไหมวะ
มาแล้วมือนี่พอกันแน่นอนครับขอเสียงคนดังมากแอนอรดีได้แล้ว
เออ น่ารักจัง
แอนอรดีเปิดปุ๊บติดปั๊บ
วันนี้มาใน feel ย้อนยุคนะคะ มาในชุดลำเพลินแบบ หมอลำหมอลำรุ่นรุ่นบรมครู อืม
เจ้าเปิดหยัง
แอนอรดี
เอาแอนอรดีคือพี่แถวสองเหล็ก
มันคือเงียบ
เอาออกมาเบิ่งไปดูเอาเอ็นดีเนี่ย
แอนอรดีเปิดปุ๊บติดปั๊บ
สวยมาก คนอะไรน่ารักจัง
ไอ้บอย
น่ารักมาก
ขอหนึ่งรูปได้ป่ะครับให้พ่อผม ไอแอนด้วย ขอขออนุญาตขออนุญาต
ไม่เยี่ยวกันเลยเนี่ย
โอเค
เอฟ ซี จากจันทบุรี
อ๋อ
ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตครับ
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
ได้พ่อ
โอเค
สองรอบนะโยม
ขอบคุณครับผม
สวยมาก
จะทำก็ไปทำซะ
F เอฟ ซี นี่
ทำไปสันเขียน
ว้าว
เอาเอาเปลี่ยนเป็นมาเดินเป็นเอาเปิดเปิดปุ๊บติดปั๊บ
ฉันคอยฉันคอยแล้ว ก็เปิดผู้ใด
น่ารักมากให้กำลังใจบอยกับซอหน้าเวทีแล้วก็เจอกันในกลุ่มปิด อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะคะ อืม
เป็นเตรียมตัวกันด้วย
สู้ๆนะคะ เบาลำเพิ่น โชว์แรกเป็นพี่บอยก่อนนะครับ
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
รองเท้าขาวด้วย อ่า ให้กำลังใจพี่บอยนะคะ สู้ๆครับ